คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้านะครับ เลขลับเฉพาะกองฉลากนะครับ เป็นเลขลับกองฉลากนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สี่หนึ่ง สี่สอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สี่หนึ่ง สี่สอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเป็นเลขสองตัวบนล่างนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับเลขปลดหนี้นะครับ สามตัวบนนะครับ ให้มานะครับ สองสี่เจ็ด สองสี่เก้า สองสี่เจ็ด สองสี่เก้านะครับสองตัวล่างนะครับสองสี่ สองหก สองแปด สองสี่ สองหก สองแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขปลดหนี้นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนสำนักไหนจัดเลยนะครับท่านผู้ชมชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับเลขประมูลนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับ มาชัวร์นะครับ เลขประมูลนะครับ เด่นให้หลักห้านะครับเด่นห้าวิ่งห้าลูดห้านะครับสายวิ่งสายลูดชอบห้าจัดเลยนะครับ ห้าศูนย์เจ็ด สามหนึ่งห้า ศูนย์ห้าศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ด สามหนึ่งห้า ศูนย์ห้าศูนย์นะครับสองตัวนะครับท่านผู้ชมสามห้า เจ็ดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้า สามห้า เจ็ดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขประมูลมาชัวร์นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับงวดนี้นะครับมันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงสวัสดีครับ